ครับทีนี้เรามาดูนะครับศักยภาพของเมืองสงขลาผมคงจะพล็อตเป็นภาพเป็นตัวอักษรให้ดูง่ายๆนะครับเท่าที่นึกออกเท่าที่จำได้นะครับจังหวัดสงขลานะครับมีหนึ่งนะครับนครเป็นเทศบาลนครที่ใหญ่ถือว่าเป็นเทศบาลนครที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือนครสงขลา อันดับที่2ก็คือเทศบาลนครหาดใหญ่อันนี้เราไม่นับภาพรวมทั้งจังหวัดที่เป็น1อบจนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครสงขลาล้อมรอบด้วยเทศบาลระดับเทศบาลเมืองกับเทศบาลตำบลไม่ว่าจะเป็นตำบลเขารูปช้างตำบลพะวง นะครับ สิงหนครหรือว่าเกาะแต้ว นะครับเป็นระดับเทศบาลทั้งนั้น นครหาดใหญ่ล้อมรอบด้วยเทศบาลเมืองทั้งหมดนะครับตัวเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยล้อมรอบด้วยเทศบาลเมืองในทิศต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองควนรังเทศบาลเมืองบ้านพุเทศบาลเมืองคลองแห เทศบาลเมืองคอหงนะครับแล้วสองนครเนี้ย นะครับอยู่ใกล้กันมาก 20 ถึง 30 กิโลเมตรเท่านั้น มีถนนเชื่อมอยู่2เส้นหลักนะครับเป็นเส้นหลักๆจริงๆก็คือ1ถนนกาญจนวนิชเป็นถนนเส้นเก่าดั้งเดิมแล้วตลอดถนนเส้นนี้ก็มีชุมชนที่เชื่อมกันแล้วมีชุมชนเชื่อมกันทั้งหมดแล้วก็มีระดับเทศบาลหรือว่าเป็นระดับอบต.ส่วนใหญ่จะเป็นเทศบาลนะครับอยู่กึ่งกลางนะครับเป็นแหล่งที่เชื่อมกันไม่ว่าจะเป็น เทศบาลหรือว่าน้ำน้อยอะไรแถวนั้นน้ำกระจายนะครับต่างๆที่ลพบุรีราเมศลพบุรีราเมศเป็นถนนเส้นใหม่ก็เป็น4เลนแล้วนะครับก็เชื่อมกัน2ฝั่งแล้วตรงกลางมีอะไรครับตรงกลางยังมีเส้นทางรถไฟ สายเก่านะครับของ นครสงขลากับนครหาดใหญ่เนี่ยเชื่อมกันอีก จากนั้นสองเมืองนี้ลองสังเกตดูนะครับสองเมืองนี้อยู่ใกล้กันมากนะครับ จากนั้นต่อไปเรื่อยๆจนถึงเมืองที่ไปถึงชายแดน อีกประมาณ60กิโล ก็คือจะเป็นเทศบาลเมืองสะเดากับเทศบาลเมืองประดังเบซา นะครับล้อมรอบด้วย เมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็น จังโหลนอะไรต่างๆตรงนั้นหมู่บ้านแถวนั้นเนี่ยก็มีความเจริญมหาศาลเป็นหน้าด่านติดกับชายแดนไทยมาเลเซียถ้าเราจะเห็นว่าหนึ่งยาวลงไปนะครับ มีศักยภาพมากในขณะที่นครสงขลากับนครหาดใหญ่เองเนี่ยเคยมีผู้เสนอไปแล้วนะครับให้เอาสองนครมารวมกันนะครับคิดเป็นรูปแบบการปกครองใหม่ได้ไหมเป็นมหานครอาจจะเป็นมหานครสงขลาหาดใหญ่หรือมหานครอะไรก็ตามแล้วก็มีการก่อสร้างระบบที่เชื่อมกันให้เป็นเมืองเดียวนี่ก็คือเคยมีแนวคิดมาแล้วทีนี้เรามาดูศักยภาพของทั้งจังหวัดสงขลานะครับนอกจากเส้น เหนือจดใต้แล้วนะครับที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยยังมีเทศบาลเมืองต่างๆหรือว่าเทศบาลตำบลนะครับกระจายไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งระโนดนะครับจะเป็นฝั่งอื่นๆเทพานาทวีก็จะมี ความเป็นเมืองเนี่ยกระจายไป ในสองเมืองหลักอย่างที่ผมบอกในสองนครหลักเนี่ยมีอะไรครับมีสนามบินนานาชาติอยู่ที่หาดใหญ่ เป็นสนามบินนานาชาติเลยนะครับนานาชาติมีอะไรครับมี5มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ที่หาดใหญ่2มหาวิทยาลัยอยู่ที่สงขลา3มหาวิทยาลัยไม่นับวิทยาเขตหรือว่า ตลาดวิชาที่มหาวิทยาลัยอื่นๆมาตั้ง มีอะไรครับมีท่าเรือน้ำลึกท่าเรือน้ำลึกอยู่ที่สงขลา นะครับอยู่ที่อำเภอสิงหานครแต่ก็ติด กับนครสงขลา นะครับเป็นท่าเรือที่มีการเชื่อมโยงนะครับด้านโลจิสติกด้านการขนส่งอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับมีอะไรครับมีนิคมอุตสาหกรรมนิคมอยู่ที่ไหนอยู่ที่หาดใหญ่ นะครับและทางไปไหนก็ทางสามารถที่จะเชื่อมต่อไปถึงชายแดนไทยมาเลเซียได้นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้หรือว่าที่คนหาดใหญ่คนสงขลานิยมเรียกกันว่านิคมฉลุง ศักยภาพอย่างเงี้ย ทุกวันเนี้ย พี่น้องในด้านการเมืองการปกครองการคลัง เราคงจะต้องมาพูดกันว่า ถ้าสมมุติว่าเราเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ย ให้เป็นเมืองเดียวได้ไหม นะครับให้เป็นเมืองเดียวได้ไหม มีความเป็นไปได้หรือไม่หรือว่าถ้าตรงนี้เกินไปจะเอาแค่สองเมืองนี้ มารวมกัน ได้หรือไม่เป็นมหานครหาดใหญ่สงขลา ตรงนี้มีแนวคิดถึงขั้นว่าจะทำเส้นทางเชื่อมกันจะทำอะไรอย่างไงเชื่อมกันแล้วความเจริญเนี่ยจะไปอย่างไร ตรงนี้นะครับในเรื่องการเมืองการปกครองการคลังท้องถิ่น คนหาดใหญ่สงขลาหรือคนต่างจังหวัดคนในจังหวัดต่างๆจะต้องมาดูศักยภาพของตัวเองแล้วก็นำเสนอเข้าไป มันไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าอย่างเดียวนะครับไม่เพียงเท่านั้น จังหวัดสงขลาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมีที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นความเป็นเมืองมหาวิทยาลัยมีท่าเรือน้ำลึกวันนี้กำลังจะมีโครงการทำท่าเรือน้ำลึกแห่งที่2สงขลาแห่งที่2เอาไปเชื่อมกับท่าเรือน้ำลึกที่ปากบาลาที่จังหวัดสตูล มีการทำเสนอทำถนนนะครับซึ่งเป็นมอเตอร์เวย์เส้นใหม่ เชื่อมไปถึงชายแดนจากหาดใหญ่เชื่อมไปถึงชายแดนเป็นถนนมอเตอร์เวย์เส้นใหม่ มีการทำถนนนะครับกำลังมีโครงการทำถนนอ้อมเมืองสงขลา อ้อมเมืองสงขลาเป็น4เลนมันก็เป็นถนนเหมือนกับถนนวงแหวนของกรุงเทพมหานครเป็นแนวคิดแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมีความคิดที่จะทำเส้นทางรถไฟสายใหม่จากปากบาลาท่าเรือปากบาลามาเชื่อมกับท่าเรือสงขลาแห่งที่2ซึ่งจะเกิดขึ้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา นะครับ มีมอเตอร์เวย์มีเส้นทางรถไฟมีท่าเรือหัวท้ายแล้วก็มีระบบท่อก๊าซท่อน้ำมันที่จะเชื่อมจาก จังหวัดสตูลเป็นฝั่งทะเลอันดามันมาเชื่อมกับจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นฝั่งอ่าวไทย ทั้งหมดตรงนี้โครงการใหม่ๆเหล่านี้ 3-4 อย่างไม่ว่าจะเป็นท่าเรือนะครับหัวท้ายถนนมอเตอร์เวย์เชื่อมกันทางรถไฟซึ่งเน้นเป็นรถไฟขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมเชื่อมกันระบบท่อก๊าซท่อน้ำมันที่เชื่อมกันสองฝั่งทะเลตรงนี้เขาเรียกว่าแลนด์บริดจ์สงขลาหรือว่าสะพานเศรษฐกิจ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Southern Seaboard Southern Seaboard ก็จำลองมาจากไหนจำลองมาจาก Eastern Seaboard ก็คือโครงการพื้นที่พัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก พอมาภาคใต้ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ก็เป็น Southern Seaboard ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะตามมานะครับยังจะเกิดอะไรขึ้นในจังหวัดสงขลาครับที่เกิดไปแล้ว มีโรงแยกก๊าซ1โรงที่จะนะ นะครับอำเภอจะนะมีโรงไฟฟ้า1โรงที่เดินเครื่องผลิตแล้วที่อำเภอจะนะภายในเดือน2เดือนนี้จะงดการผลิตประมาณ1เดือนนะครับมีการตรวจซ่อมต่างๆในส่วนของโรงแยกก๊าซทำให้ไม่สามารถส่งก๊าซไปให้โรงไฟฟ้านะครับที่จะนะมีโรงไฟฟ้าผลิตก๊าซ ผลิตด้วยก๊าซเนี่ยโรงที่1สร้างเสร็จแล้วโรงที่2กำลังจะเสร็จ ในอำเภอจะนะแถวนั้น จะมีโรงไฟฟ้าชีวมวลอีก3แห่ง ขยับจากอำเภอจะนะนิดหนึ่งไปที่อำเภอสะบ้าย้อยของจังหวัดสงขลาใกล้ๆกันก็จะมีโรงไฟฟ้า จากถ่านหินลิกไนท์ที่สะบ้าย้อย นะครับถัดออกไปจากสะบ้าย้อยนิดนึงจะเป็นแหล่งรวมของอุตสาหกรรมฮาลาลที่ เชื่อมเขตสงขลาไปถึงปัตตานีนะครับขึ้นมาด้านบนนิดนึงที่อำเภอระโนดที่อำเภอสิงหนครจะเป็นศูนย์กลางของแหล่งคลังน้ำมันเป็นศูนย์กลางอะไรต่างๆเชื่อมไปถึงอำเภอระโนดก็จะเป็นมีแนวคิดจะสร้างโรงงานถลุงเหล็กใหญ่โตมโหฬารมีการนำเอาเหล็กจากเอาวัตถุดิบจากต่างประเทศแล้วก็สร้างท่าเรือยื่นเข้าไปในทะเลนะครับเพื่อรับวัตถุดิบตรงนั้น ขึ้นไปอีกนิดนึงจากระโนดขึ้นไปหัวไซมีโครงการจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน2โรงที่หัวไซ ขึ้นไปอีกนิดนึงที่ท่าสาราในจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกันกับหัวไซเนี่ยมีโครงการจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน นะครับตอนนี้ที่ขนอมที่สีชนแถวนั้นเนี่ยที่ขนอมมีโรงแยกก๊าซแล้ว1โรง ตรงนั้นก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเคยมีการสร้างแลนด์บริดจ์คือสร้างถนนมอเตอร์เวย์ เชื่อมระหว่างกระบี่กับ นครศรีธรรมราชไว้แล้วเพียงแต่ว่าตอนหลังเนี่ยขยับลงมาที่สงขลาสตูล ทั้งหมดทั้งปวงแนวคิดโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้เนี่ยมันจะนำมาสู่อะไรมันจะนำมาสู่การพลิก พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนกลางไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนล่างอย่างสงขลาสตูลเนี่ยมีการเตรียมพื้นที่จะทำนิคมอุตสาหกรรมไว้แล้วที่สตูลไม่ต่ำกว่า 150,000 ไร่ที่สงขลาไม่ต่ำกว่า 100,000 ไร่อุตสาหกรรมนี้จะเป็นอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกับด้านพลังงาน ที่เชื่อมโยงกับน้ำมันที่เชื่อมโยงกับก๊าซธรรมชาติมันจึงเป็นอุตสาหกรรมเปโตรเคมีก็ไม่ต่างอะไรจากแนวคิด ที่เกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกในเรื่องของโครงการ Eastern Seaboard พอยกมาภาคใต้ก็เป็นโครงการ Southern Seaboard ก็คือจะแปรภาคใต้เป็นแหล่งอุตสาหกรรมเปโตรเคมีแหล่งใหม่ของโลกนะครับไม่ใช่ของประเทศไทยหรือไม่ใช่ของอาเซียนเท่านั้นมันก็จะเป็นศูนย์กลางมันเป็นเรื่องของอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆนะครับเป็นเรื่องของพลังงานข้ามโลกเป็นเรื่องของน้ำมันข้ามโลก เป็นธุรกิจตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้คนสงขลา ก็ต้องมาตอบคำถามว่า ศักยภาพพื้นที่เราในเรื่องของการเมือง การปกครอง การคลังท้องถิ่น หรือว่าการกระจายอำนาจ เราจะเอาอย่างไร เราสามารถที่จะพัฒนาโครงข่ายเนี่ย ให้มันเป็นท้องถิ่นที่ใหญ่ขึ้นได้ไหมเป็นมหานครได้ไหมนะครับคนสงขลาต้องคิดมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าอย่างเดียวแล้วก็จบปรากฏว่าถ้าเราเลือกตั้งผู้ว่านะครับที่เป็นส่วนภูมิภาคตอนนี้มาเป็นท้องถิ่นมันก็จะมีนายกอบจยังอยู่ไหม นะครับเทศบาลต่างๆยังอยู่หรือไม่ องค์กรบริหารส่วนตำบลต่างๆที่มีอยู่มากมายยังอยู่หรือไม่เราก็จะมีนายกนายกนายกเลือกตั้งกันไป เราจะต้องมาคุยกันใหม่ทั้งหมดว่าในเรื่องของเขตการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเราจะเอาอย่างไง ในเรื่องของแนวคิดการพัฒนา ปฏิรูปพลังงานการเดินหน้าเศรษฐกิจการกำหนดทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจ เราจะเอาอย่างไร วันนี้นะครับจึงต้องถามคนสงขลานะครับที่ยกมาเป็นตัวอย่าง ในฐานะที่เป็นหนึ่งจังหวัด นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกจังหวัดทั่วประเทศให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนทั่วประเทศต้องไปถามตัวเองอย่างที่ผมจะถามคนจังหวัดสงขลาว่า ถึงเวลาหรือยังที่คนสงขลา มองเห็นมองหาศักยภาพตัวเองแล้วมาคิดกันว่าในเรื่องการเมือง การปกครอง การกระจายอำนาจการคลังท้องถิ่นเราจะเอาอย่างไรเขตการปกครองท้องถิ่นเราจะเอาอย่างไร นะครับไม่ใช่แค่เรื่องเลือกตั้งผู้ว่าแต่ว่าบ้านเราทั้งบ้านที่มีศักยภาพอย่างเงี้ยเราจะเอาอย่างไร หรือในเรื่องของการปฏิรูปพลังงานมันคงไม่อยู่แค่ว่าเอาปตท.คืนมา หรือคงไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนระบบสัมปทานเป็นการ แบ่งผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามต้องคิดทั้งหมดว่าทรัพยากรที่อยู่ในอ่าวไทยที่คนสงขลาก็มีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าหน้าบ้านของสงขลาเนี่ยก็มีแท่นขุดเจาะตั้งอยู่นะครับวันนี้แท่นขุดเจาะในอ่าวไทยเนี่ยมีทั้งหมด500กว่าแท่น เป็นของบริษัทเชฟรอนบริษัทเดียวเนี่ย250กว่าแท่นเกินครึ่ง นะครับบริษัทต่างๆที่อยู่ในอ่าวไทยเนี่ยคนสงขลาจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างไรจังหวัดอื่นๆจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระจายทรัพยากรกำหนดทรัพยากรตรงนี้ได้อย่างไร ในเรื่องของภาษี นะครับในเรื่องของรายได้ท้องถิ่น เราจะเอาอย่างไรเราจะยอมให้เขาเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตภาษีน้ำมัน ภาษีอื่นๆแล้วส่งเข้าไปส่วนกลางก่อนที่จะมากระจายให้เราหรือเราจะมีส่วนแบ่งมีส่วนในการจัดการอย่างไร หรือว่าอำนาจของท้องถิ่นคงต้องลงลึกกันว่านอกจากนี้เนี่ย เรานะครับเราจะ สามารถออกเป็นเทศบัญญัติได้ไหมหรืออะไรก็ตามที่เป็นกฎหมายในส่วนของท้องถิ่นสามารถที่จะเรียกเก็บภาษีเพิ่มได้ไหมวันนี้สงขลาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวคนมาเที่ยวที่นครหาดใหญ่นะครับมาสร้างผลประโยชน์นะครับมาใช้ศักยภาพของพื้นที่มาใช้บริการในเมืองเรามานอนโรงแรมมาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผลสุดท้ายก็มาสร้างขยะมาสร้างสิ่งปฏิกูลต่างๆทิ้งไว้ด้วย ตรงนี้เรามีหน้าที่ในฐานะคนหาดใหญ่คนสงขลาจะต้องมาแก้ปัญหาจะต้องมากำจัดแล้วเรามีงบประมาณพอไหมหรือว่าเราสามารถที่จะตัดสินใจดำเนินการอย่างไรที่จะแก้ปัญหานี้ได้ ถึงขั้นว่าท้องถิ่นเราเนี่ยควรจะต้องออกภาษีท้องถิ่นไหมเช่น City Tax ที่เรียกเก็บจากโรงแรมเรียกเก็บจากนักท่องเที่ยวต่างๆเหมือนกับที่เกาะหรือว่า พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเรียกเก็บได้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำ จะออกเป็นเทศบัญญัติได้ไหมนี่ทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นเรื่องของการเมืองการปกครอง แล้วก็การกระจายอำนาจและการคลังในระดับท้องถิ่น ถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องมากำหนดว่าบ้านเรา จะมีการเมืองการปกครองแล้วรองรับการกระจายอำนาจได้ในระดับไหน ถึงเวลาหรือยังที่เรื่องของทรัพยากรเรื่องอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานข้ามโลกซึ่งเรามีส่วนในการเป็นแหล่งอุตสาหกรรมจะถูกทำให้เป็นแหล่งอุตสาหกรรมเปโตรเคมีแหล่งใหม่ของโลกเนี่ยของประเทศเนี่ย เราจะมีสิทธิ์ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัดสงขลาเราได้หรือยัง ที่ยกมาเป็นตัวอย่างเนี้ยก็เป็นตัวอย่างให้กับจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสตูลนครศรีธรรมราชหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นโคราชภูเก็ต นะครับ เอาไปคิดค้นศักยภาพของตัวเองไปมองหาศักยภาพของคน ไปมองหาศักยภาพของพื้นที่ของเมืองแล้วมากำหนดว่าเราจะร่วมปฏิรูปประเทศครั้งนี้ในเรื่องของการเมืองการปกครองการกระจายอำนาจการคลังท้องถิ่นหรือกำหนดทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของบ้านเราได้อย่างไรนะครับจังหวัดอื่นๆก็ควรจะเอาไปเป็นตัวอย่างได้ด้วยนะครับก็คงจะยกสงขลามาแล้วก็คงจะ ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องมาทบทวนแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่ต้องมาทบทวนว่าถ้ามีโอกาสในการปฏิรูปประเทศเนี่ยเราจะทำอย่างไรดึงลงการปฏิรูปนั้นลงไปให้ถึงรากหญ้าไปให้ถึงชุมชนไปให้ถึงทุกท้องถิ่นที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ไม่ใช่ว่ากรุงเทพคือประเทศไทยไม่ใช่ว่าประเทศไทยคือกรุงเทพ นะครับสงขลาหาดใหญ่ขอนแก่นเชียงใหม่ นะครับสุราษฎร์ธานีโคราชทุกพื้นที่ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะต้องได้รับผลประโยชน์แล้วเข้าไปมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศครั้งนี้อย่างจริงจัง ช่วยกันคิดนะครับ ปราศัยใส่คลิปคลิปนี้ก็คงจะถือโอกาสจบแล้วก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ